ตอนเราเป็นเด็ก เรามักคิดว่าฮีโร่จะต้องมีพลังวิเศษมากอบกู้โลก
นะครับวันนี้ตามกันต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตอนนี้ทั่วทั้งโลกตัวเลขผู้ติดเชื้อยังไม่มีทีท่าว่าตัวเลขจะลดน้อยถอยลงไปเลยนะครับส่วนในบ้านเราวันนี้พบผู้ป่วยรายใหม่
แต่ในความเป็นจริง ในวันที่ต้องเจอศัตรูที่ยากที่สุดในโลก ใครจะกล้าออกจากบ้านเอาชีวิตไปเสี่ยง แต่เราโชคดีที่มีคนกลุ่มหนึ่งออกมาเสี่ยงเพื่อพวกเราทุกคน
ประเทศของเรากำลังต่อสู้กับวิกฤตใหญ่บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนเต็มใจและยินดีออกรบในครั้งนี้ เราจะสู้สุดแรงกายและแรงใจที่เรามี
ทำงานทุกวันเหมือนวันปกติทำกันสุดความสามารถในฐานะมนุษย์ธรรมดาที่ไม่มีพลังวิเศษใดๆและเหตุการณ์นี้มันจะสอนพวกเราใหม่ว่าฮีโร่จริงๆเป็นแบบไหนขอบคุณฮีโร่ของพวกเรา